นี่ก็ได้มาพบกับจารแม็กมะณี Channel เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ก็ได้มาบุญบ้านบางนาวเหนือนาวเหนือ นาวเหนือเนาะตอนนี้ก็แล้วก็จุดบั้งไฟเด้อพี่น้องเด้ออ่า ฮะนาวเหนือแล้วนี่นาวเหนือเนาะเอ้ากล้องหน้าเด้อพี่น้องเด้อบั้งไฟกำลังจุดบั้งไฟเล็กหนึ่งเดียวในลาวพี่น้อง ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ลุ้นน้ำกันเด้อ บั้งไฟเล็ก เพราะว่าบั้งไฟเล็กมันถ้ามัน นั่นน่ะมันจะแตกมันจะกลับขึ้นหลังนะพี่น้องเนาะ อันตรายที่สุดแต่ก็ยังดียังมีปวส โอ้เรียบร้อยพี่น้องบางนี่เรียบร้อยแตกแล้วพี่น้อง แตกได้พี่น้องเด้อ แตกแล้วบางเนี่ยเนาะอันตรายที่สุดระวังเรื่องนักเรียนนักศึกษาหู ไปหลับบังไฟระวังระวังอันตรายที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ อืมแต่ยังดีมีเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะนี่เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นปวส ปวส เอ่อเพิ่นปกปักรักษาเอ่อในงานบุญนี่ให้แคล้วคลาดรอดปลอดภัยเลยปวสปวส บั้งไฟมีแต่บั้งไฟเล็กอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อบั้งไฟเล็กเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตัวนี้จารย์แม็กก็ได้อยู่ที่นาวเหนือพี่น้องเด้อ เอ่อตัวนี้เพิ่นกำลังกำกับนักเรียนนักศึกษาบ่ให้ไปแล่ละบั้งไฟผมเป็นบั้งไฟเล็กอันตรายที่สุดพี่น้องระเบิดไปแล้วบั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่
บ่ได้เต็มร้อยไรมาแต่เราใต้บ่ไร
อืมน้อง อันนี้ปวสเพิ่นเด้อเพิ่นรักษาความสงบในงานบุญพี่น้องบั้งไฟนี่จูดสองมือพี่น้อง นาวเหนือนาวเหนือเด้อพี่น้องเด้อ คันสิขึ้นไปไล่อยู่ท่านอยู่พุ่นเนี่ยเพราะว่ามัน ยันตีลิขสิทธิ์ของเพลงเด้อพี่น้องเด้อนี่นะผู้แขกผู้สาววัยหนุ่มวัยกันหลายพี่น้อง อ่า เพราะว่าบางเทื่ออาจจะไปลอยไทยไปเจ้าก็มีนะพี่น้องเนาะ มีอยู่เพิ่นว่ามีอยู่สามห้างเด้อพี่น้องเด้อ สามห้าง อันนี้ห้างที่หนึ่งเนี่ยบั้งไฟแบบธรรมดา เนาะ ห้างที่สองนี่ จะเป็นบั้งไฟเล็ก ห้างที่สามนี่พี่น้องเด้อนี่คือห้างที่สาม ห้างที่สามอยู่นี่เด้อ บั้งไฟมีอยู่สองสามร้อยบ้าง ค่าธรรมเนียมค่าขึ้นห้าง ค่าขึ้นห้างนี่ก็บ่หลายได้อพี่น้อง สามสิบพันกีบหรือประมาณ บ้างละห้าสิบบาท บ้างห้าสิบบาท แต่ว่าเงินนี่เพิ่นเอาเข้าวัดว่าศาสนาเด้อเงินนี่เอาเข้าวัดว่าศาสนาเอาเข้าวัด เออบ่ได้ นอกนั้นก็เพิ่นแข่งกันเองนั่นแหละ หรือว่า เล่นเกมกีฬาเพิ่นก็เล่นกันเองนะพี่น้องศาสนาบ่สำคัญเนาะม่วนซื่นพี่น้องเด้อ บั้งไฟหลายพี่น้องบั้งไฟหลาย บั้งเล็กเด้อพี่น้องเด้อ ตะกี้แต่ก่อนเนี่ยบั้งไฟเล็กเนี่ยเพิ่นดูแล้วเพิ่นประหลาดเก็บเอาแล้วมาซักน้ำมาดอง ซักน้ำมาด่านนะใช้ไม้สะพอกสำไพใส่ด้ามเล็กแล้วก็ซักลงไปนะ ตะกี้แต่ก่อนนะซักน้ำธรรมดานะ น้ำมาดานเฮาน่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนไปแล้วมีเทคโนโลยีสมัยแล้วก็บ่เป็นหยังทุกมื้อแต่ อยู่แถวทางเทิงเนี่ยเพิ่นนั่งนำใช้คือเก่า นี่ปปสปวสเพิ่นมารักษาความสงบเนาะ ขออนุญาตเด้ออ้ายเด้อขออนุญาตไลฟ์สดเด้อ เพิ่นรักษาความสงบในงานบุญบ้านมักนาวเหนือ คันสิถ่ายคลิปกับผมแบบแม่มความจำนั่น ของผู้ข้ากับบ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดเอาดีกว่าเนาะแต่หากย่านติดลิขสิทธิ์ของเพิ่นนั่นสิขึ้นไปในเทิง ขึ้นไปหากหากสิไลฟ์สดอยู่แต่ว่าหากสิได้ปิดไมค์ไว้นะพี่น้องสิได้ถ่ายเอาอยู่ รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อรุ่นน้ำกันเด้อ ขึ้นไปแล้วบางนี่ขึ้นไปแล้ว นี่บั้งไฟที่ลงทะเบียนเนาะ เพิ่นมีใบทะเบียนแล้วเนาะคณะกรรมการเพิ่นเนาะเพิ่นเอาใบทะเบียนไปเตรียมห้อย เงินที่ได้สมัครบั้งไฟเนาะเพิ่นเอาเข้าวัดเด้อสร้างสาพัฒนาวัดวาศาสนา
เอา
<laughs>
ปุ๊บกัน เออเบิ่งอยู่
อ่ารุ่นน้ำกันเด้อรุ่น บ้างถัดไปบ้างถัดไปเด้อทางคณะกรรมการเพิ่นปวสเพิ่นรักษาความสงบ
ความ นี่แล้วก็มามองกี่ตม
นักน้อยนักเรียนนักศึกษาผู้เพิ่นบังผู้ไม้ผู้โตเพิ่น ได้เกิดอุบัติเหตุนะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอาจจะใช้เวลาเด้อพี่น้องเด้อ บั้งไฟสองสามร้อยบั้งพี่น้องจูดสองมือเพิ่นเด้อ
กันตั้ม
อยู่ที่นาวเหนืออยู่ที่นาวเหนือแขวงสะหวันนะเขต จุดขึ้นห้างที่เดียวสามบั้งเด้อพี่น้องเด้อ และก็ขออนุญาตนำพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าภาพหรือว่าการเคลื่อนไหวต่างๆอาจสิสั่น
เข้าแม่เข้าแม่เล็กน้อยเข้าแม่
นะตัวนี้เพื่อนกำลังจุด ชนวนเลยพี่น้องเด้อ มาลุ้นน้ำกัน บางนี่สิผ่านไปได้ด้วยดีบ่
คอยฮักเครื่องกันเลย คอยฮักเครื่องกัน เออไปตับอยู่บึงหลายพ้น ปีหน้าเอาไหมปีหน้าแก้มือไหม ไม่เขาเข้าปีหน้า
อ่าตัวนี้ผมกำลังจุดชนวนแหละเด้อ ลุ้นน้ำกัน เพราะว่าบั้งไฟเพิ่นแต่ละบั้งน่ะเพิ่นมี มีโหดมีหยังอะนะ
เขาบอกเลยว่าผมไป
มัดลูกโหดลูกแค้นใส่ ขออนุญาตนำคลิปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยาก เพราะว่าคลิปนี่มันก็อยากอันนั้นหน่อยน้อยหนึ่งอยากสั่น วันมีขากล้องตั้งอะนะพี่น้อง
อยู่นะบ่ อยู่ได้ไหม
บังไฟหลายเด้อพี่น้องเด้อ สองร้อยหลายบาท เบิ่งหางเบิ่งหางเด้อพี่น้องเด้ออ่ะตัวนี้กำลังจุดแล้วกำลังขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นไปแล้ววางได้ขึ้นไปแล้วพี่น้อง ขึ้นไปแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อแต่มีบังที่สองถัดไปพี่น้อง จุดพร้อมกันสามบังพี่น้อง ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ อยู่ที่นาวเหนืออยู่ที่นาวเหนือ แขวงสะหวันนะเขต ชนวนรู้แล้วชนวนรู้แล้ว หนึ่งเดียวในลาว บั้งไฟเล็กบั้งไฟเล็กหนึ่งเดียวในลาวเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตัวนี้ทางง่ายคนกำลังฟัดสนวนขุนสนวนอยู่นี่ แต่พอได้ได้หางบั้งไฟเนาะหางบั้งไฟนี่มีหลาก หลายหรือว่าหลายสีเนาะเพิ่นแต่ตกแต่งแต่ละทีมงานของเพิ่นได้ เออ ได้ไปเอ้ร้านอาหารตกแต่งเนาะ สั่งได้พี่น้องนะ หลายสี แต่ว่าอยาก เคลื่อนไหวขึ้นไปไล่แต่จะได้ปิดกัน ไม่ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์ของเพลงจะได้ขึ้นไปทางเทิง วันนี้มาห้างที่สามพี่น้องห้างที่สาม นี่ห้างที่สามเด้อนี่เด้ออยู่ที่นาวใต้โนนาวเหนือนะจ๊ะ โอ้อยู่ทางเทิงเพิ่นมี ขันอย่างดีนะ อยู่บังไฟเล็กไว้ บังไฟเล็กว่ะ โอ้เอามารุ่นห่างนี่เด้อพี่น้องอันนี้ห่างที่สามเนาะ อ่าตัวนี้กำลังจุดชนวน
หมดแล้ว
ต้นตาลตัวนี้ขึ้นมาสูงแท้ต้นตาลตัวนี้นะ เสียวขนาดพี่น้อง โอ้แตกแล้วบางนี่แตกแล้วพี่น้อง อันตรายเห็นตาหางปีแหว่งเลยพี่น้อง แตกบางนี่แตก ผู้เด้อทีมงานผู้แสบผู้สาวผู้หนุ่มสักกัน ทีมงานไผทีมงานมันเลยพี่น้อง ต้องหาไปเลยพี่น้องเด้อ อ่าตัวนี้จะได้ขึ้นไปไล่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง นะจะได้ปิดไม้ไว้ด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าการบรรยายนี่ก็ สิบ่ได้บรรยายเพราะจะติดลิขสิทธิ์ของเพลงสิปิดไม้ไว้ เป็นร้อยขยี้ทายผู้สาวกันพี่น้อง เดี๋ยวไปสอบถามเลยว่าสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ อ่าบางนี้กำลังสิขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอารุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกัน สนวนรุดแล้ว <laughs> สนวนรุดแล้ววันนี้ บังไฟมาจากบ้านใดนี่ล่ะ บังไฟมาจากบ้านใด
น้ำใส่กันแดดเลยเหรอเฮ็ดไปไหม
ขออนุญาตสัมภาษณ์เด้อน้องหนุ่งเด้อขอขออนุญาตสัมภาษณ์ได้อยู่บ่ บังไฟมาจากบ้านไหน ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้อยู่บ่
ไปเขาว่า
โอ้บังไฟกับเจ้าเพิ่นบ่เป็นบังไฟเพิ่นเนาะ โอ้เพิ่นอายอายกล้องอะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เออ แต่น่าก็จะเลื่อนกล้องพูดเพิ่นอายกล้องอายกล้อง นี่แค่ผู้บ่าวแค่ผู้สาวเนาะ เออเจ้าหน้าที่ขออนุญาตเด้อเจ้าหน้าที่เพิ่นเด้อขออนุญาตเด้อเพิ่นรักษาความสงบในงานให้ปลอดภัยเนาะ ขอปิดไมค์เด้อพี่น้องเด้อโพดอย่าติดลิขสิทธิ์ของเพลง นะตัวนี้กับบังไฟเพิ่นก็เริ่มทยอยทยอยลงมาได้พี่น้องอยู่ที่สนามไซหรือสนามการแข่งขัน เพราะว่าได้ปิดไม้ไว้กับเพราะว่าย่านติดลิขสิทธิ์ของเพลงเด้อพี่น้องเด้อ ฉะนั้นก็จะได้ขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะขอขอบคุณขอบใจหลายที่ได้ถ่ายคลิปก่อนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ขอขอบคุณขอบใจเด้อทุกคนทุกคน ได้เข้ามาหาชมมาฟัง